สามสิ่งอันตรายเสี่ยงไตวายเฉียบพลันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาฟังกันครับ สวัสดีครับสุขภาพดีๆกับตี้ธนเวชนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวสามสิ่งอันตรายนะครับที่จะทำให้เกิดอาการไตวายเฉียบพลันได้นะครับอันดับแรกนะครับก็คือตัวยานะครับยาเนี่ยต้องแยกเป็นสองกรณีนะครับก็คือยาที่จำเป็นต้องกินกับยาที่ไม่จำเป็นต้องกินหรือว่าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับอันดับแรกนะครับยาที่เลี่ยงได้ก็เลี่ยงก็คือพวกยาตระกูล เอ็นเซด ครับหรือว่าพวกยาแก้ปวดนะครับยาแก้อักเสบทั้งหลายนะครับก็แนะนำว่าไม่ควรที่จะรับประทานเองนะครับการรับประทานยาแก้ปวดหรือยาแก้อักเสบเนี่ยควรจะอยู่ในเรื่องของการดูแลของแพทย์นะครับในกรณีที่เรามีอาการไตเสื่อมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทานมากเกินไปเนี่ยก็เสี่ยงต่อการไตวายได้เลยทีเดียวนะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือพวกยาประจำตัวนะครับเช่นพวกยาความดันนะครับยาเบาหวานนะครับหรือพวกยาลดไขมันอันนี้แนะนำว่าต้องทานนะครับเพราะว่าในกรณีที่ถ้าเราไม่ทานยาเบาหวานเนี้ยต้องเข้าใจก่อนว่าตัวยาเบาหวานเองเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดน้ำตาลในเลือดถ้าเราไม่ทานเนี่ยตัวน้ำตาลในเลือดก็จะสูงนะครับไตก็จะทำงานหนักก็มีโอกาสเสี่ยงต่ออาการไตเสื่อมนะครับสองนะครับในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับเคสนี้เจอเยอะจริงๆเลยหลายๆคนนะครับไม่รู้ว่าคนเป็นไตเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้แต่การออกกำลังกายเนี่ยต้องอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะส่วนใหญ่ตี้แนะนำว่าให้ออกกำลังกายแค่พอเหงื่อออกนะครับให้หัวใจได้สูบฉีดให้เรียกได้ว่าข้อต่อกล้ามเนื้อได้ทำงานนะครับไม่ควรที่จะออกกำลังกายหนักนะครับอย่างที่คุณหมอบอกว่าคนเป็นไตห้ามยกของหนักห้ามออกกำลังกายหนักเพราะว่าทุกครั้งที่เรามีการใช้พลังงานนะครับมันจะทำให้เกิดของเสียพอมันเกิดของเสียในปริมาณมากๆก็คือคนที่ออกกำลังกายหักโหมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการไตวายเฉียบพลันได้สามนะครับก็เกี่ยวกับในเรื่องของการรับประทานเครื่องดื่มครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะกังวลในเรื่องของการรับประทานอาหารถูกต้องไหมครับว่าต้องโซเดียมต่ำโพแทสเซียมต่ำฟอสฟอรัสต่ำหรือว่าต้องคุมโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์แต่หลายๆคนมักจะลืมไปว่าตัวเครื่องดื่มนะครับในหลายๆรูปแบบเนี่ยก็จะมีโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสแฝงเข้าไปด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชากาแฟก็จะมีฟอสฟอรัสค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับตัวน้ำอัดลมก็จะมีในเรื่องของฟอสฟอรัสสูงและเครื่องดื่มอีกชนิดหนึ่งที่จะไม่แนะนำให้รับประทานเลยนะครับก็คือพวกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ครับเพราะฉะนั้นในกรณีของผู้ป่วยไตเนี่ยนอกจากระมัดระวังในเรื่องของการรับประทานอาหารแล้วนะครับการรับประทานเครื่องดื่มก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันที่เราจะต้องระมัดระวังนะครับการรับประทานยาการออกกำลังกายแนะนำนะครับว่าสามสิ่งนี้ก็ควรที่จะควบคุมด้วยนะครับนอกจากในเรื่องของอาหารนะครับสำหรับใครนะครับที่มีคำถามในเรื่องของการคุมอาหารเทคนิคในเรื่องของการฟื้นฟูไตว่าทำยังไงมันถึงจะฟื้นฟูไตได้หรือว่าถ้าใครมีค่าเลือดนะครับก็สามารถที่จะส่งเข้ามาปรึกษาหรือสอบถามตี้ได้เลยนะครับคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ